มาตรการเสริมที่แนะนำในการควบคุมยุงพาหะนำโรคไข้เลือดออกมาลาเรีย ได้แก่การลดการสัมผัสระหว่างคนและยุงพาหะ
วันนี้วันที่ 25 กันยายน 2567 เวลา 10:30 น.สโมสรโรตารีนราธิวาส การนำโดยนายกสโมสรโรตารีนราธิวาส ปีบริหาร 2567 ถึง 2568 นายกทุมวดีศรีชัย พร้อมสมาชิก ลงพื้นที่สู่อำเภอสุขิรินทร์ จังหวัดนราธิวาส โครงการป้องกันกำจัดโรคมาลาเรียในประเทศไทย โดยโรตารีภาค 3690 และภาค 3330 ได้มอบมุ้งและพบกับชาวบ้านที่มาคอยต้อนรับ
อำเภอสุขิรินทร์หัวหน้าศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลง 12.4 จังหวัดนราธิวาส นายกก่อตั้งสโมสรโรตารี่นราธิวาสและผู้มีเกียรติทุกท่านที่นราธิวาสขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในกิจกรรมรับมุ้งและเวชภัณฑ์ป้องกันยุงโครงการป้องกันโรคมาลาเรียในประเทศไทยวันนี้มูลค่าโครงการ 68,400 เหรียญสหรัฐอเมริกาหรือ 2,325,600 บาทซึ่งพบว่าปัจจุบันโรคมาลาเรียยังคงมีการระบาดอยู่ในพื้นที่ชายแดนจากปัญหาสู่รบในประเทศไทยสู้รบในประเทศไทยเพื่อนบ้านทำให้มีผู้อพยพและหลบหนีเข้าเมืองซึ่งมีโอกาสสูงที่จะนำเชื้อปัญหาโรคมาลาเรียมาในประเทศไทยและจึงได้มีการจัดทำโครงการนี้ขึ้นมา โดยให้การสนับสนุนมุ้งและเวชภัณฑ์ป้องกันยุงได้แก่โลชั่นกันยุงยาจุดกันยุงโดยมีเป้าหมายในพื้นที่เสี่ยงหรือพื้นที่พบการระบาดได้แก่จังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีสมุทรสาครสมุทรสงครามภูเก็ตประจวบคีรีขันธ์ระนองพังงาสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสโรคมาลาเรียเป็นโรคติดต่อที่เฝ้าระวังตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อพ.ศ. 2558 และเป็นโรคที่ต้องเร่งรัดกำจัดพันธสัญญานานาชาติยุทธศาสตร์กำจัดโรคไข้มาลาเรียประเทศไทยปี 2560 และปี 2569 กำหนดเป้าหมายให้ประเทศไทยปลอดจากโรคไข้มาลาเรียภายในปี 2567 ซึ่งมาตรการเสริมที่แนะนำในการควบคุมยุงพาหะนำโรคไข้เลือดออกมาลาเรียได้แก่การลดการสัมผัสระหว่างคนและยุงพาหะหรือจังหวัดนราธิวาสได้รับการสนับสนุนมุ้งจำนวน 800 หลังโลชั่นกันยุงจำนวน 400 ซองและยาจุดกันยุงจำนวน 360 กล่องและอำเภอสุขิรินได้รับการจัดสรรมุ้งจำนวน 300 หลังโลชั่นกันยุงจำนวน 1,000 ซองยาจุดกันยุงจำนวน 144 กล่องมีพื้นที่เป้าหมายดังนี้บ้านกม.3 หมู่ 3 ตำบลมาโมงลาเมาะมาตอยหมู่ 3 หมู่ 2 ตำบลเกียบ้านน้ำใสหมู่ 3 ตำบลเกียบ้านสายบริษัทหมู่ 5 ตำบลเกียบ้านบาลูกายออิงหมู่ 2 ตำบลล่มไทร บ้านราษฎรประสานหมู่ 9 ตำบลสุขิริน ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อมอบมุ้งและเวชภัณฑ์ป้องกันยุงให้กับหน่วยงานที่รับผิดชอบ พื้นที่ตามเป้าหมาย ได้แก่โรงพยาบาลสุขิริน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไอยามู โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลลูกายาอิง เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่ เพื่อใช้ในการป้องกันตนเองไม่ให้ยุงเนี่ยกัดนะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดโรคมาลาเรีย และยังสามารถป้องกันโรคติดต่อโดยยุงอื่น ๆ ได้อีกด้วย และยังมีการเจาะโลหิตเพื่อตรวจเชื้อมาลาเรีย บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว จึงใคร่ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนายซัมซูริง อาซามิง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกีย ได้กล่าวจัดเปิดกิจกรรม และให้ข้อแนะนำกับผู้เข้าร่วมงานดังกล่าว ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่ 12.4 จังหวัดนราธิวาสและสโมสรโรตารี่จังหวัดนราธิวาสได้จัดขึ้นในวันนี้ จากคำกล่าวสมาคมโรตารี่นราธิวาสทำให้ทราบถึงวัตถุประสงค์ และความเป็นมาของการจัดกิจกรรมนี้นับเป็นโอกาสอันดีที่ประชาชนในพื้นที่อำเภอสุขิรินจะได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคมาลาเรีย กิจกรรมครั้งนี้และอวยพรให้ทุกท่านประสบความสุขความเจริญตลอดไปและปลอดภัยจากโรคมาลาเรียผมในนามตัวแทนอบต.เกียขอบคุณนายกสมาคมโรตารี่นราธิวาสที่ห่วงใยพี่น้องชาวตำบลเกียและพี่น้องอำเภอสุขิรินที่จัดกิจกรรมดีๆโรคมาลาเรีย หวังเราคงได้ร่วมงานในโอกาสต่อไปได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดกิจกรรม มอบมุ้งและเวชภัณฑ์ป้องกันยุงโครงการ ป้องกันโรคมาลาเรียในประเทศไทยณ บัดนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
โรคไข้มาลาเรียและความรู้โรคไข้มาลาเรีย โดยท่านนายอัศนีโตกาพอหัวหน้าศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่ 12.4 จังหวัดนราธิวาสนะคะ
อยู่แล้วว่าโรคมาลาเรียเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ ในที่นี้พวกเราเนี่ยใครเคยเป็นโรคมาลาเรียมั่ง เนี่ยนะครับนี่นะครับส่วนมากจังหวัดเนี่ยก็คือจะเป็นรอยต่อเป็นจังหวัดที่มีชายแดนรอยต่อระหว่างไทยและก็พม่า ทีนี้ การเคลื่อนย้ายเข้ามาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีมากนะครับก็มีแค่สุขิรินเนี่ยก็คือมีแค่2รายไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยเราก็หวังว่า จังหวัดของเราเนี่ย จะเป็นจังหวัดหนึ่งนะครับที่ปลอดจากโรคไข้มาลาเรียนะก็ขึ้นอยู่กับความร่วมมือของพวกเราด้วยลักษณะเป็นแป้งเป็นแป้งขาวๆใช่ไหมครับ ก็จะทำให้บ้านเราเนี่ยดูไม่สวยแต่ปัจจุบันนี้นะครับสารเคมีตัวใหม่นะครับซึ่งดีกว่า DDT ต่อมนุษย์และก็สัตว์เลี้ยงของเราคนหรือว่าเข้าในบ้านของคนเนี่ยพฤติกรรมที่สำคัญของยุงก้นปล่องเนี่ย
ต่อไปขอเชิญตัวแทนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านไอยานี
ที่สุคิรินและวันนี้นะคะเราก็ได้นำมุ้งเนี่ยมามอบให้กับทุกคนนะคะก็หวังว่าทุกคนจะได้ใช้ประโยชน์จากมันจริงๆนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะถือว่าเป็นงานที่ ร่วมด้วยกับทางข้างบนนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาค 3690 ของเกาหลีใต้นะคะต่างประเทศเลยเขาให้ความสำคัญเกี่ยวกับโรคมาลาเรียอย่างมากเมื่อกี้ได้ฟังท่านผอ.พูดไปนะคะว่าเราเหลืออีกแค่7คนเท่านั้นที่เป็นถือว่าเป็นจำนวนที่ น้อยมาก
ต้องสงสัยผู้ต้องสงสัยคาดว่าตัวเองจะ เป็นหรือไม่เป็นมาตรวจเชื้อนะคะ เริ่มจากขั้นแรกก็คือเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเป็นคนเจาะ ในการดูดเลือดออกมาประมาณ 2-3 หยดลงไปในชุดตรวจ ตรงนี้ นี่ค่ะ แล้วก็เราจะมีตัวน้ำยาหยดลงไปประมาณ3หยด นะคะแล้วก็เลือดก็จะวิ่งมาจะคล้ายๆกับชุดตรวจโควิด จะเหมือนกัน แล้วก็ภายใน15นาทีก็จะอ่านค่า ถ้าขึ้น1ขีดก็ไม่มีอะไรไม่ได้เป็นอะไร
สโมสรวันนี้ พวกเราสโมสรโรตารี่มากัน หลายท่านเหมือนกันครับมา8ท่านนะครับ มา เพื่อดูแลพี่น้องชาวสุคิรินส่วนหนึ่งตรงนี้นะครับ ปีที่แล้วที่น้ำท่วมไม่รู้ใครเคยมาไหมครับน้ำท่วมปีก่อนแล้วก็ สโมสรโรตารี่ก็มาแจกข้าวสารอาหารให้กับพวกเราให้พวกเรารับเบรกคืออาหารว่างที่เราจะทานก่อนเราทานก่อนแล้วก็เราจะพูดอะไรให้ฟังนิดนึงนะฮะก็อยากให้นายกมาพูดอะไรให้ฟังแต่ช่วงนี้ให้นายกได้ เอาเบรกมามอบให้กับ พี่ๆน้องๆก่อนนะครับเชิญนายกครับนายกก่อตั้งเรานะครับ ครับ สโมสรโรตารี่ ครับไม่ใช่ลอตเตอรี่นะสโมสรโรตารี่เนี่ย บางคนก็มีนะครับ ไม่ว่าเจอวันนี้นะครับเจอวันไหนๆก็ถ้ามีโลโก้นี้ที่รถที่อะไรนะฮะอยากให้พวกเราทักทายได้ ว่า เป็นผู้ใหญ่ใจดีให้ ด้วยความเมตตาให้อะไรต่าง ก็ แจกข้าวสารแจกหม้อหุงข้าวใครได้หม้อหุงข้าวจากโรตารี่บ้างยกมือ1 2 3 4 5 6 7 คนนะครับทีนี้น้ำท่วมย้ายไปที่ไหนนะ เชียงรายไม่มาท่วมสุดดินแล้วย้ายไปเชียงรายนะฮะเศรษฐกิจภายในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสก็ไม่ค่อยดีแถวในเมืองนะครับขายของก็ไม่ค่อยดีผลไม้ดีเป็นความโชคดีของเกษตรนะครับเพราะออกไม่เยอะ ทุเรียนก็ดีนะครับดีครับอยากให้ชาวเกษตรมีรายได้ดีนะครับจะได้สบายใจพวกเราราคาถูกมาทุกปีปีนี้ทำราคาให้ได้ อย่าให้เสียราคานะครับอย่าให้เสียราคา80ก็80ไม่ใช่พอเห็นเหี่ยวหน่อยลดเหลือ20ไม่ได้นะครับนี้ เราหาแพ็คกิ้งหาถุงสวยๆมาให้สวยๆใส่ให้สวยนะครับแล้วก็ขาย100เลยครับให้ดูดีเป็นของขวัญถ้าขายไม่ได้ก็บอกโรตารี่โรตารี่จะไปเป็นตัวกลางเป็นการตลาดให้อะไรดีเริ่มแรก บางคนบอกว่าไปจ่ายหนี้ก่อนไม่ต้องไปจ่าย เราก็ผ่อนไปเรื่อยๆเนี่ย เราเอาเงินหมื่นเนี่ยไปซื้อของมาขายแล้วก็เอาไว้จ่ายหนี้ เข้าใจไหมอย่าไปจ่ายหนี้ก่อนนะไม่ใช่เป็นหนี้อยู่ 5,000 ไปจ่ายไม่ต้อง เอา 5,000 นี้ไปทำขนมทำอะไรขายเพื่อได้กำไรเอากำไรนี้ไปจ่ายหนี้นะครับ ร้านอะไรบ้างร้านของชำร้านเสริมสวยร้านอะไรดีขึ้นหมดนะครับเสื้อผ้า ร้านเสื้อผ้าอะไรต่างๆดีขึ้นหมด ครับอยากจะพูดคุยใกล้ๆนิดนึง ว่าโรตารี่เราเป็นยังไงเราช่วยเหลืออะไรยังไงครับเชิญครับ
โรตารี่ถ้าเหมือนเมื่อสักครู่นี้นายอิ๋วบอกว่ามันคืออะไรสโมสรโรตารี่นะคะก็คือเป็นการรวมตัวขององค์กรของที่เรียกว่านักธุรกิจหรือว่าคนที่หลากหลายอาชีพนะคะใครอยากเข้าบ้าง <laughs> นะคะก็มารวมตัวกันนะคะเพื่อบำเพ็ญประโยชน์หลายๆคนจะเข้าใจว่าสโมสรโรตารี่เนี่ยเป็นเรื่องของการกุศลแต่แท้ที่จริงแล้วเป็นเรื่องของการบำเพ็ญประโยชน์ในวันนี้ค่ะเราก็มาบำเพ็ญประโยชน์ในการมอบมุ้งให้กับทุกคนนะคะเพื่อที่ทุกคนได้เอาไปใช้จริงและสิ่งที่สำคัญของสโมสรโรตารี่ก็คือเราจะลงถึงชุมชน
นะคะว่ากลิ่นของน้ำยาเคลือบจะมีผลอะไรกับสุขภาพเราไหมอันนี้เอาไม่มั่นใจสักเท่าไหร่แต่ว่าตอนแรกเขาจะชุบมาให้แล้วก็มีสาธิตชุบแต่ว่าทีนี้ค่ะพูดคุยกันได้ค่ะ
นะคะ สอบถามได้
อย่าลืมจำโลโก้แบบนี้ไว้นะครับเจอที่ไหน
โลโก้แบบนี้
เอาทุเรียนมาฝากได้ ยืมตังค์ได้ถ้าโลโก้นี้
อ๋อก็ต้องถือใช่ไหมคะ
เข้าเลยครับ เข้าเลยครับ
โรตารีเอื้ออารีกัน จิต ผูกพันช่วยกันเต็มใจ
แค่แปด108ไม่ใช่180นะ เบี้ยอยู่ว่าให้เบี้ย108 ปีอ่ะ8 บาทจะไม่108 108 ปีมา12 บาทเหลือ108 บาท
ช่วยกันสร้างสัมพันธ์ในโลก
นายกก่อตั้งเชิญครับ
โรตารีเอื้ออารีกัน จิต ผูกพันช่วยกันเต็มใจ โรตารีสัมพันธ์จริงใจเราจะอยู่
เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน
ร่วม กัน
มาเกนาสิ ไอ้น้ำร้อนน้ำเย็น น้ำร้อนห่อใช่ไหมกินผักไหม กินผักไหม อ๋อ ทุเรียนกินไหม ทุเรียนสตอกินไหม ปลากินไหม เนื้อวัวเนื้อ มอบรางวัลมอบรางวัลมอบรางวัล
โรตารีของเรา
หนึ่ง Ayo nama gapo?
Ha?
Nama gapo?
Cik tengah, cengok.
นายเจ๊งอชื่อนายเจ๊งอ
Bakar cengok.
อันนี้นะคะเคล็ดลับนะคะ ต้องกินข้าวกับผักอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าผักเนี่ยมีสารอาหารครบนะคะ เป็นสารอาหารที่มีประโยชน์สำหรับร่างกายนะคะ ขอดูอาทุกคืนนะคะ ไม่อยากให้ตัวเองเป็นอะไรนะคะ
Gorek subuh cewa minta doa.
Bini apa okey?
Bini.
Bini apa okey?
Bila ni tak ada.
Bila
Oh, mati, mati.
ตอนนี้โสดนะคะ ตอนนี้ถ้าไม่มีใครหุงข้าวอายก็จะหุงข้าวเองเลยนะคะโห
Cara makan nasi tu dengan ulas sama tu zat banyak dia body molek ya.
นะคะอายบอกว่าในการดูแลสุขภาพนะคะ อันดับแรกก็คือให้กินข้าวกับผัก
Zat banyak,
เน้นผักเพราะว่าผักนี้มีสารอาหารเยอะมาก
zat kayu.
ทำให้ร่างกายแข็งแรง แล้วก็อายุยืนยาวเหมือนอายุแบบนี้นะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะคะ Terima kasih ayah Re.
Ya.
Ya.
โลกมีความสำราญทั้งระทมอุราโลกที่เราหวังมาฟังชีวาจีรังรวมพลังและแรงใจ สร้างโลกเราให้แจ่มใสนี่คือโลกของเราทุกคน โรตารีเอื้ออารีกัน จิตผูกพันช่วยกันเต็มใจ โรตาเรียนสัมพันธ์ เย้ ไกลหรือไกลโรตารีเดียวกัน ขึ้นเขาสูงชันขวางกันเราเพียงใดร่วมวารี